Drop by Dough วงเวียนใหญ่ จะเป็น pop up store นะคะที่คอนโด reference สาทร สาขานี้จะตั้งตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นปีเท่านั้นค่ะ จะอยู่ที่ชั้น สอง ของโครงการ เปิดเมนูมาก็มีให้เลือกหลายรสชาตินะคะ แต่จะมีรสเลมอนชีสที่จะมีขายเฉพาะสาขานี้เท่านั้น สำหรับสาขาวงเวียนใหญ่แห่งนี้จะได้รับการตกแต่งและออกแบบใหม่ ลดโทนไม้และเพิ่มโทนสีเทา การตกแต่งร้านจะยังคงสไตล์สแกนดิเนเวียน วันนี้เราได้สั่งรสซินนามอนเกลือและเครื่องดื่มสองแก้ว นอกจากจะมีโซน indoor แล้วก็ยังมีโซน outdoor ด้วย ที่นั่งตรงโซน outdoor จะมีรูปการ์ตูนศิลปะบนผนังเพื่อให้ถ่ายรูปได้